ตัวใหม่ เผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจปิดไปสามหมื่นห้า ไม่ค่อยจะรีบ สร้างทีมอะไร คือใครจะมาแบกพี่ยูจะเล่นด้วย แล้วใครจะแบกนี่ เอา แล้วใครจะแบก ฮะ อะ คือใครแบกก็ได้อะตอนนี้ คือจะไปอยู่กับพี่ยูสองคน ตัวนี้เก่ง ไม่ไม่ไม่มีเพชรถึงขนาดนั้นอ๋อ นี่ไง ใช่ไหม พี่ตูนพี่ตูนมาเมื่อวานพี่ตูนไม่ทักทายเลย นี่แล้วก็ให้พี่ยูกับพี่กิตมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคือจะเอาแบบนี้ คือเชิญพี่ยูอันไหน คือเชิญอันไหน ใช่ไหมถูกแล้วเนาะ โอเค ไป คือจะเอาตัวใหม่ ได้ คือได้มาจากไหน ทำไมได้ Hunter พีอันอันสิมาเล่นวีกบอกบัน พี่ตูนจะมาเล่นวีกเหรอ มีใครอยู่ใกล้ที่อันนั้นไหม ดูแลตัวเองดีๆเด้อ ใครยังไม่พร้อมอันนี้คือจะเอาตัวใหม่มา คือนกฮูกคือทำอะไรได้นะไม่ได้ดูด้วย เปิดกล่องอ๋อเปิดกล่องเดียวได้เลยเหรอ อ่ะป่านี่คือไม่ใช่โอ้โห โอ้โห ฉันมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวจะส่องทีละคนเลยเริ่มจาก พี่กิต อืม ฮ่า อ่ะพี่กิตคนแรกตามด้วย พี่ยู อ่ะทำไมจี้คล้ายๆคล้ายกันเลยอ่ะ คนแรก อ่ะ ไป วาสนายี่หลีแล้วตรงนั้นทำอะไรได้อ๋อเปิดน้ำใช่ไหมมีคนมาบอกแล้วว่าเปิดน้ำได้ เจอผมแน่คุณโอ๊ตอ้าว นี่ไงคนที่ให้ไปค้นหาบ้านบ้านฟ้า เจอป่ะสรุป โอ้โหเปิดน้ำฉ่ำมาก แล้ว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 นี่จะไปอยู่ตรงไหน อะไร ทำไมเชิญมาก่อนตัวยังไม่มา เข้าก่อนตัวจริงมา แล้วสมอเรือทำอะอย่างใดอ่ะ คือต้องว่ายน้ำปะ แล้วมาถึงก็คือบิน บินเลย บินแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็ปล่อยนกบินตรงนั้นแล้ว ยังไงต่อ แล้วน้ำกับอันนี้โอ้ น่าจะเอางัวมาแหมอุ้ยไม่น่าเลยเนาะ แล้วถ้าเปิดน้ำอีกหนึ่งสองก็คือ ได้เหรอ ตัวใหม่โกง พี่เตยนี่เกมแรกของวันนี้ เป็นหุ่นไล่กาแถมล็อก ทำไมได้เดินคนแรก ไม่ถ้าสมมติอยู่ทีมเดียวกันจะได้เดินคนแรก ถ้าไปอยู่ตรงข้ามอาจจะไม่ได้เดินคนแรก อ่านั่นไงล็อกแล้ว ล็อกแล้วก็เป็นหุ่นใช่ไหม เจอละคุณโอ๊ต อุ้ยยังไม่ถึงมือพี่กิตเลย คืออะไร ทำไมกู้ ทำไมตัดการ์ด ทำไม อ๋อ มันเปิดได้แค่สองทางใช่ไหม บอกแล้วให้เก็บเพชรเวียดไม่ชอบ ไม่ ไม่ ตัวงามเกินไป อะไร ให้แค่คนอื่นมาแบกก็พอ เนาะ เอาพี่ยูไปปิดเท่าไหร่ก่อน ไปปิดเท่าไหร่ก่อน มีคนปิดสามหมื่นห้าอ่ะพี่ยูเท่าไหร่ ถ้าน้อยกว่าสามหมื่นห้า ถ้าสมมติบอกว่าสองหมื่นนี่คือจะมีหวังมาก เอ้า คุณออย สามหมื่นห้าเหมือนกันแต่ห้าร้อยโอ้ย อันนี้ไม่ได้ขิงใช่ไหม นกฮูกบินมาตรงนี้แล้ว ยังไง แจกตัวอะไรมาไม่รู้ คือมีแจกด้วยเหรอพี่เตยทำไมไม่ได้ คือแจกอยู่ตรงไหน ให้ขี้มูกมาทำ ให้ขี้มูกมาทำอะไร มีคนขิงกว่า อันนี้พี่คาร์เตอร์สองห้าสี่เก้าศูนย์ วอลจิ้งวอลยี่หลีเนี่ย หาพูดจริงพูดเล่น สองห้าสี่เก้าศูนย์ อ่ะมีใครให้ขิงมากกว่านี้ไหม ได้จริง โอ เอ็ม ซี มาก คือดวงดีนะ ถ้อยสอง ถ้อยสองออกสิบสอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไม่นาน แป๊บเดียวเท่านั้น ปิดเท่าไหร่ พี่เกด ชอบเล่นไม่ พี่ตูนไม่วิกสิ พี่ตูนไม่ได้ชอบเล่นตัววิกนี่ สามหมื่นเจ็ด แพงมาก แล้วเติม เติมไปเท่าไหร่ เติมเพิ่มไปเท่าไหร่ แล้วนกฮูกจะบินไปไหน คือบินมาตรงนี้แล้วยังไง อ๋อ อ๋อบินมาตรงนี้แล้วก็จึ๊บ จึ๊บเลย จึ๊บทันที อุ้ยแพง พอเถอะ นกฮูก เดี๋ยวไปเอานกมา ถึงจะสู้ไม่ได้ก็แล้วแต่ ถึงจะสู้ไม่ได้ก็แล้วแต่ บินไปหาแรงมากคุณน้า โอ้โห แรงมากเบิงมาด้วยกัน ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วที่มาด้วยกัน เอาไหมดู อยากเดินคนเท่าไหร่ดี มันมีสามช่องไม่ใช่หรอ ใช่ไหม เชิญเพื่อนใส่รหัสกับอะไรอีกอันหนึ่งนะ ใช่ไหมพี่เตย เออ บินไปหาพี่ยูพี่เกียรติอูล่ะ โอ้พนะ อยากเดินคนที่สี่ เอา เอานี่มะ มาใหม่ดู ดูแลตัวเองดีๆนะ อ่า อันนี้เดี๋ยวบอกทุกคนเลยว่าดูแลตัวเองดีๆ ใช่ไหม อันนี้คือติดตามข่าวใช่ไหม คือเราจะเล่าเรื่องข่าวกันไม่ได้นะ เราพูดได้แต่ในใจ มีใครอยู่ใกล้ไหม พี่มนคือหายไปเลย พี่มนเป็นตั้งแต่แน่นี่ฮะ หายไปตั้งแต่นานแล้ว ใช่ไหม เออ พี่มนยิ่งอยู่ใกล้มาก แล้วพี่มนก็ไม่มา ไม่อัปเดต